สวัสดีทุกคนนะครับ พักเที่ยงนะครับ กินข้าวแล้วแล้ว ได้เวลานะครับพายกระเป๋า พร้อมกับ ในลอตเตอรี่นะฮะ ข้างใน ครับผม เฮากะ ต้องไปแลก นะครับ ไปแลกไปขึ้นเงินรางวัลนะครับบอกง่ายว่าขึ้นเงินรางวัลเลขท้ายสองตัวศูนย์ศูนย์งวดที่สิบหกตุลาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ไป ครับรถจักรยาน จักรยานไฟฟ้า ไปเลย เปิดตะบัน ไปพี่น้องจวด ไป ตัดสัก นี่นะครับ เลขท้ายสองตัวศูนย์ศูนย์ครับสิบหกตุลาหกเจ็ด ครับผมชีวิตตีคอนเทนต์ครับ มามามาแหลกเงิน ไปไป <coughs> แหลกเงินครับ ขึ้นเงินหน่อยครับ นี่
คือหมานแต่ว่า
ฮะ มันบ่บ่ฮู้ว่าสิซื้อตัวใดไหม
อยู่เลขศูนย์ศูนย์ศูนย์น่ะ
แม่น
เอาบัตรประชาชน
นี่ปะ
หนึ่งเก้าสี่ศูนย์
หนึ่งเก้าสี่ศูนย์ได้มาแล้วครับผม โอ้ มัน มันเป็นสลากการกุศล ถูกหักร้อยละสาม ก็ยังกัน กับอยู่ธนาคาร ธกสเลย ไป ถูกหักหกสิบบาทครับ เท่านี้ละ